ซึ่งผมจะทำลายมันลงไปอีกครั้งหนึ่งฮะ <laughs> คราวนี้ป้อมเลเซอร์กูเสร็จแล้วมึงโดนกูแน่นอน ฟาบเผาให้ไหม้เกรียมครับ และเอา sniper ยิงซ้ำครับ กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราอยู่กับเกม Forts ใน อี พี ที่ หก กันแล้วครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะเราเพิ่งยึดตะวันออกกลางได้ครับแล้วก็ได้เริ่มต้นทำการยึดแอฟริกาไปได้หนึ่งฐานทัพแล้วครับซึ่งเหลืออีกสองฐานทัพครับเราถึงจะยึดแอฟริกาได้แล้วถ้าเรายึดได้หมดปุ๊บเนี่ยเราจะไปแย่งชิงแหล่งทรัพยากรใหญ่จากเจ้าพวก Evil Empire กันตอนนี้อย่าลืมครับเราอยู่ฝั่งหมีอยู่นะฮะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาลุยกันเลยดีกว่า ไอ้บ้าเอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่ไอ้การขาดแคลนน้ำมันนี่มันจะจบลงสักทีวะเนี่ยฉันเหนื่อยกับการหาพลังงานทดแทนแล้วก็พวกแบตเตอรี่แล้วเนี่ย แกนี่มันไม่มีความอดทนต่อความยากลำบากเอาซะเลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะจากการสังเกตฐานทัพเนี่ยเขาได้บอกเราว่า ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องรีบนะฮะสร้างฐานทัพเพื่อไปเชื่อมด้านหน้าครับเพื่อเอา energy ครับนี่ฮะแบบนี้ครับ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยคือแหล่งพลังงานของเรานั่นเองฮะ แต่เสียอย่างเดียวครับแหล่งพลังงานพวกนี้เป็นอะไรที่เป็นภัยอันตรายต่อเรามากก็คือ ถ้ามันโดนยิงระเบิดเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพังราบเป็นหน้ากองครับเพราะว่าเจ้านี่เนี่ย มันสามารถบึ้มได้ครับอ้า บาย คุณผู้ชมครับ แค่เริ่มมาเนี่ยก็มีความหายนะเกิดขึ้นกับบ้านของผมไม่ใช่สิต้องบอกว่าป้อมปราการของผมเอาล่ะ เราตอนนี้เราสร้างเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าให้เราทำอะไรต่อไปเขาไม่ได้บอกแต่เราทำเองเอาล่ะครับ ตอนนี้เรียกว่า เราเนี่ยจะมีพลังงานอย่างเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาลครับเพราะว่าเรามีเจ้าเครื่องนี่ฮะมันคืออะไรนะอ่านแป๊บมันคืออ่าอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไม่มีให้สร้างด้วยเลยไม่รู้ชื่อเลยช่างมันครับเอาเป็นว่าเรารีบสร้างดีกว่าครับ แล้วนี่เรามีพลังงานจากอ่ากังหันลมเป็นเรื่องที่ดีมากเราไปส่องฝั่งตรงข้ามกันสักหน่อยดีกว่าครับ เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเขาฉลาดมากครับรีบสร้างฐานป้องกันอย่าง เร่งด่วนเฮ้ยเราต้องเอาบ้างครับคราวนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องสร้าง ทหารน้อยคอยรักเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันเวลาเขายิงขีปนาวุธมาใส่เราฮะอืมฉลาดซะไม่มีเอาละครับตอนนี้ฮะ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อเพิ่มพลังงานนั้นก็คือ ปิ๊บ ปิ๊บนี่ฮะผมเชื่อว่ากังหันลมของเรานั้นจะสามารถเพิ่มพลังงานให้เราได้อย่างมหาศาล แล้วเราก็สร้างนี่เลยครับ มือปืน sniper พิฆาตมาร ที่จะสามารถจัดการพวกแกทุกคนได้อย่างรวดเร็วเอาละครับ เรามาดูฐานมันอุ้ย มันสร้างเพิ่มขึ้นมาเร็วมากเลยครับ ข้าจะยอมมันไม่ได้หรอกนะเอาละครับ เราไม่ต้องคิดมากครับเราสร้างเลียนแบบเขาไปก่อนครับ เออเราแบบว่าเอาอะไรง่ายๆฮะ เดี๋ยวดิเออสร้างขึ้นไปเอาทำไมสร้างขึ้นไปไม่ได้อะนี่ก่อน เอาละ คราวนี้ก็น่าจะขึ้นได้ไม่ได้ครับสงสัยสูงเกินไปฮะมือ sniper ของข้าเตรียมตัว โอ้โหทดสอบการยิงก่อนครับ แล้วเราก็อัปเกรดเลยครับผมเชื่อว่าตรงนี้ฮะ มันต้องสร้างนั่นไง ชัดเลยครับคุณผู้ชมฮะ เรียกว่ามันเปิดเผยตัวตนของมันแล้วคราวนี้แหละครับ มันต้องเสร็จมือ sniper ของผมแน่ๆเดี๋ยวผมสร้างของขึ้นมาป้องกันก่อนครับ นี่ฮะ นี่เลยนี่เลย มันโดนผมแน่ครับ นี่ครับ นี่เลยนี่เลยฮะ รับรองว่ามือ sniper แกยิงไม่โดนแน่นอน เอาละครับตอนนี้มือ snipe เราซ่อมเสร็จแล้วเอ้ยอัปเกรดเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับบอกเลยว่าอย่าหือกับพี่ ตอนนี้มันคงแบบว่าเข็ดหลาบฮะเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอายกเลิกยกเลิก โอ้โหยิงไม่ใหญ่เลยครับ ไอ้เจ้าพวกนี้นี่มันร้ายกาจยิ่งนักเอาละตอนนี้เราสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย สร้างพวกนี้ดีกว่า ฟึบฟับ นี่เลย เอาละคราวนี้ ยิงขู่ไปก่อนหนึ่งดอก อืม เรียกว่าทหารเขาดีจริงๆ แกโดนนี่ไง เรียบร้อยครับทำลายทิ้งไปแล้วฮะ มันยังอุตส่าห์ยิงโดนเราอีกนะเนี่ย แล้วก็ใช้นี่ครับ ตรงนี้เราพลาดมากฮะ เดี๋ยวเรารอครับปืนใหญ่พิฆาตของเราเนี่ย สร้างเสร็จเมื่อไหร่ครับรับรองว่ามีเรื่องกันแน่นอน เอ๊ะเราจะสร้างยังไงดีฮะ อย่างนี้แล้วกันเอาละ เพื่อป้องกันไม่ให้มันขวางสไนครับเราเลยต้องสร้างแบบนี้ นี่ไงระเบิดไปอีกรอบนึงเอาละครับคราวนี้ฮะ เรารอแค่ เจ้าฐานทัพของเรานั้นสร้างเสร็จครับเจ้านี่ฮะเมื่อเจ้านี่สร้างเสร็จจะเป็นวันตายของพวกแกพูดไว้เลย เอาละครับคราวนี้เฮ้ยเดี๋ยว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  มันมีแสงเลเซอร์มาครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยโอ้โห มันเอากันเลย ได้ได้ได้สิพี่อืม มันเอาเรื่องอยู่ครับเราสร้างบ้างครับ นี่ครับเรารีบยิง sniper มันทิ้งก่อนนะ เมื่อเรายิง sniper มันทิ้งเสร็จปุ๊บฮะ คราวนี้มันจะหืออือกับเราไม่ได้ครับ นี่ไงอย่าห้าวอย่าห้าวบอกแล้วว่าอย่าห้าวอีกนะ นี่ไงเฮ้ยมันมี sniper กี่ตัววะเนี่ย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะเมื่อปืนนี่ครับเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็วันนั้นแหละคือวันตายของพวกเจ้า นะครับเราต้องรีบครับก่อนที่มันจะทำลายเราได้ฮะ นี่ครับ โอ้ยเราต้องมี sniper ธรรมดาไว้บ้างแล้วล่ะนี่ไง เดี๋ยวผมสร้าง sniper ไว้ตรงนี้สักตัวอีกสักตัวครับ นี่ไงแกจะมี sniper สักกี่ตัวข้าก็จะทำลายมันให้เฮี้ยนเออ พูดเลยเอาละครับคราวนี้ถึงตาเรายิงละ เมื่อไหร่ sniper ข้าจะเสร็จแล้วเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวรอ sniper ตัวนี้เสร็จฮะ เมื่อ sniper ตัวนี้เสร็จครับถึงเวลาแล้วฮะ เอาคืนเว้ย นี่ไง ดูซิว่ามันจะยิงทันไหมเอาละครับเรียบร้อยฮะเรียกว่าโดนเป้าครับ นี่ครับผมบอกเลยว่าไม่ให้มันมีชีวิตรอดอย่างแน่นอนเอาละปืนใหญ่ของเราเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฮะ ยิงซ้ำไปเรื่อยๆครับเมื่อมันไม่มี sniper มันก็จะโจมตีเราไม่ได้ เอาละครับ นี่ฮะ ปล่อยให้มันยิงข้างบนไปครับนั่นคือกระสุนล่อเป้าของข้าเดี๋ยวล่อเป้าอีกรอบนะฮะ มาเอายิงโดนกระสุนตัวเองไอ้บ้า เรียบร้อยครับมันเสร็จผมแน่นอนฮะ นี่ไง บอกเลยว่าชัยชนะต้องตกเป็นของผมอย่างแน่นอนเอาละครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เปี้ยงเอาให้เรียบร้อยทหารมันหายไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ คราวนี้แหละมึงโดนกูแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันยังอุตส่าห์โจมตีมาถึงฮะ มันไม่ได้เลยนะเนี่ยมันทำลายทหารของเรา นี่ไงเมื่อกี้ยิงสวนมางั้นหรือ มันเสร็จผมแน่ครับบอกเลย ไม่มีทางรอดฮะ นี่ครับเรายิงซ้ำฮะเราสายซ้ำ นี่ฮะเฮ้ยเราอัปเกรดทหารตัวนี้ดีกว่าครับบอกปืนใหญ่เราเสร็จแล้วยิง เรียบร้อยครับแหว่งครับหัวร่วงแน่นอน หมดฮะหมดเรียบร้อยครับ แฮ่ได้ข่าวว่าแกเนี่ยไม่มีอะไรจะต่อกรกับข้าได้แล้ว เอาละยังจะเหลืออีกหรือ นี่ครับคราวนี้เราเล็งไปที่ตรงนั้นเลยครับ ยังมีทหารตรงนั้น เอ้ยมันติดอะไรเนี่ยฮะ เอาละครับโดนแน่นอนฮะเดี๋ยวทำไมก็นี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าการยึดแอฟริกาครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายดายยิ่งนักเอามาสองหยดพอข้าไม่อยากได้เยอะได้เยอะเดี๋ยวจะหาว่าเราโกง เอาครับตอนนี้ได้มาสิบเก้าหยดแล้วครับสำหรับน้ำมันนะฮะถ้าสมมุติว่าเราได้ยี่สิบเอ็ดหยดเมื่อไหร่ด้วยการผ่านด่านนี้พูดง่ายเอาอีกแค่สองหยดเท่านั้นฮะ เราจะไปต่อสู้และรบเอ่อกับ อ่า Battle Lord ของน้ำมันนั่นเองเอาล่ะมาลุยกันเลยดีกว่าฮะเอาล่ะฉันเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้กับแกด้วยเทคโนโลยีที่ฉันมีทั้งหมดเพื่อจะเตะตูดแกในประเทศของฉันเนี่ยนะแกนั่นแหละต้องพ่ายแพ้ไปเดี๋ยวแกจะโดนเตะเอาละครับเขาบอกว่าเจ้า Eagle Empire นั้นเนี่ยได้แอบสร้าง อะไรวะอ่ากังหันลมไว้ข้างในฮะ บอกเลยว่าเดี๋ยวก็จะทำลายมันทิ้งซะฮะเอาละครับตอนนี้นะฮะหน้าที่ของเราก็คือต้องเชื่อมลงไปข้างล่างให้ได้ฮะ อ่าเมื่อเราเชื่อมไปข้างล่างได้ปุ๊บ นี่ครับเราก็จะยึดฐานน้ำมันได้ฮะ อึ๊บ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 ยึดจะข้าจะยึดฐานน้ำมันน่ะเออขอหน่อยนะโอเคครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราสร้างให้มันคุมนิดนึงฮะ เอาละ อึ๊บ เรียกว่าลงทุนสูง และเราก็ต้องสร้าง ขึ้นไปให้สูงครับเพราะว่าเราต้องการ เจ้ากังหันฮะเพื่อทำ energy ให้กับเรา เรียบร้อยครับตรงนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฮะ วางสิเฮ้ยอ๋อตังค์ไม่พอครับ ตอนนี้เราวางได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกอย่างก็คือต้องทำการโหเรียกว่าทรัพยากรไม่เพียงพอฮะ เราต้องทำการ สร้างฐานเพิ่มขึ้นไปครับเพื่อให้โครงตึกเนี่ย มันแข็งแรงฮะผมดูแล้วเนี่ยโครงตึกเราเนี่ยมีโอกาสล้มลงได้สูงมากครับตอนนี้เริ่มแข็งแรงแล้วฮะต่อไปครับสิ่งที่เราจะสร้างก็คือนี่ครับ ถัง Energy เออมันคือแบตเตอรี่ครับเออก็หาชื่อตั้งนานฮะมันคือแบตเตอรี่ครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ Energy ได้เร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็เจ้านี่ครับ สร้างนี้ไว้ฮะ เพื่อเป็นช่องเก็บของที่เราจะสามารถเก็บได้เออเก็บของได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละ จะพูดอะไรมันเยอะแยะมากมายเอาล่ะ เราต้องหาที่สร้างดีๆก่อนครับ สร้างตรงนี้แล้วกันฮะผมเชื่อว่ามันน่าจะปลอดภัย นี่ครับ สร้างกันไว้ก่อนฮะต่อไปครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือ มือ sniper พิฆาตมารของเราครับเรียกว่ามือ sniper เนี่ยเป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมหรือเปล่าวะก็ไม่เชิงนะแต่ผมว่ามีไว้เนี่ยเรียกว่าไม่เสียหายฮะดูครับมันสร้างทหารมาแล้วฮะ ดูมันไอ้เจ้าพวกนี้นี่มันร้ายกาจยิ่งนักไหนดูซิมันสร้างยังไงของมันเนี่ยฮะ อืมมันรีบสร้างมาเร็วมากครับ เราเอาบ้างฮะ จึ๊บ นี่ฮะ เราสร้างยื่นออกมาครับ เป็นฐานทหารของเรา ตรงนี้ก็ได้ เขาบอกว่าให้เราสร้างนี้ปึ๊บยึดไว้ เอาละเอาละ อึ๊บอึ๊บ นี่ครับ เรียกว่าแข็งแรงทนทานพอสมควรครับ แล้วเราก็สร้างนี่ครับ เอาไว้ยิงป้องกันฮะ ต่อไปครับ นี่เลย สร้างนี่เพื่ออัปเกรด ไหน ทดลองยิงมันสักหน่อยดีกว่า นี่คือการทักทาย เรียกว่าเฉียดหัวกันเลยทีเดียวฮะ ลงมานิดนึง โอ้โห ติดนิดเดียวครับ ถ้าขึ้นไปโดนไหม เอาโดนด้วยครับคุณผู้ชมฮะ เรียกว่าหัวแกโผล่นะ บอกไว้เลยนะ ทีหลังเนี่ยทำอะไรอย่าให้หัวโผล่ <laughs> เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ อย่างน้อยเราก็เก็บทหารมันไปได้หนึ่งก่อนฮะ ต่อไปเมื่อไอ้ข้า อุ๊ย มันมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เล็งที่จุดเดิมแล้วยิง เรียบร้อยครับ แกยังจะโง่สร้างที่เดิมอีกงั้นหรือ โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันสร้างเจ้า mortar มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ฮะ ผมว่าเป็นงานลำบากของเราแล้ว แต่บอกเลยว่าข้าจะไม่ยอม ให้แกโจมตีข้าฝ่ายเดียวหรอก นี่ครับ นี่ครับ สร้างไว้ฮะ สร้างยึดไว้ฮะ เอาละครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วก็ โอ้โห ข้าเพิ่งสร้างทหารแกเอาข้าแล้วนะ โอ้โห อะไรวะคุณผู้ชมฮะ นี่ไง บังอาจมากครับ มันบังอาจยิงทหารใหม่ผมฮะ เจ้าพวกนี้เนี่ยมันร้ายกาจจริงๆ ผมว่าเราควรจะสร้างอะไรเพื่อป้องกันสักนิดนึงฮะ เอาละ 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 สร้างยื่นออกไปหน่อยฮะ เอาไว้ป้องกันครับ ปึ๊บ นี่ครับ เอาละครับ เรียกว่าคราวนี้เรามีอะไรป้องกันทหารของเราแล้วฮะ คราวนี้ละก็แกเสร็จข้าแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่มีพื้นที่วางป้อมปืนใหญ่พิฆาตนะเนี่ย วางไว้ไหนดีวะ วางไว้นี่ก็แล้วกัน แล้วก็สร้างนี่คุมออกมาครับ มันไม่ใช่เรื่องยากมากมายอะไรเลย เป็นการหลอกตัวเองที่ดีมากครับ เฮ้ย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 มันยิงมาถึงได้ยังไงวะเนี่ย เอาละครับ ลองสร้างเสริมขึ้นไปฮะ ทรัพยากรจงพอ ทรัพยากรจงพอ นี่ครับ เราควรจะสร้างให้มันเป็นมุมเฉียงฮะ กระสุนมันจะได้กระเด็นออกไปครับ ยิงมันเข้าไป ขาดอะไรเนี่ยขาดร้อยห้าสิบครับเอาละ sniper ค่ะอัปเกรดได้แล้วคราวนี้แหละถึงคราวซวยของพวกแกแล้วล่ะพูดเลย sniper เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้แหละดีครับเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งฮะเราจะยิงไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ข้างบนครับข้างบนเหรอข้างบนเฮ้ยตรงนั้นมีประตูครับเราควรจะยิงมันทิ้งก่อนฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไรในประตูแน่ๆเลย ยิงมันฮะ เฮ้ยไม่มีเว้ยอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวเรายิงข้างบนดีกว่า โอ้โหไม่โดนได้ไงเฉียดนิดเดียวครับเอาละครับคราวนี้ขึ้นไปหน่อยนึงฮะ เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งฮะ ไปแล้วสองครับบอกเลยอย่าหือกับพี่ ไปแล้วสามครับเรียกว่า one shot one kill กันเลยทีเดียวครับกับ sniper ตัวนี้ของผมเรียกว่าฝึกมาเยอะไม่โดนซะแล้วแหมไม่น่าพูดเยอะเลยพูดเยอะทีไรยิงไม่โดนทุกทีเลย เรียบร้อยครับ ทำลายล้างฮะสายทำลายล้างครับ คราวนี้เรียกว่าป้อมปืนใหญ่พิฆาตของข้าพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อพร้อมแล้วแล้วก็เราเปลี่ยนเจ้านี่ครับแหมมันสร้างมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วง ปืนใหญ่ข้าเสร็จ จะเป็นวันตายของพวกเจ้า เอาละครับ ไม่โดนได้ไงเนี่ย กั้นหายใจแล้ว ยิงโอ้โหต่ำไปนิดฮะ ทำลายมันไปเรื่อยๆครับแล้วมันจะท้อใจแล้วมันก็อ้าว เอ้ยผมว่าผมไปยิงตรงนั้นก่อนดีกว่าครับ นี่ฮะในนี้มันต้องมีแน่ๆฮะ ผมสัมผัสได้ ไม่โดนได้ไงวะ มันซ่อนอะไรไว้ มันซ่อนแกซ่อนอะไรไว้ ไม่โดนครับผมไปยิงเจ้าพวกข้างบนดีกว่าฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยว่าซ่อนอะไรไว้ ยังอีกนะยังไม่เปิดเผยความจริงออกมา ผมจะจะหงุดหงิดแล้วครับยิงไม่โดนเลยฮะตอนนี้ เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งฮะปล่อยให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมครับผมพอจะรู้แล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ อืมมันร้ายกาจมากครับ ผมต้องรีบทำลายมันทิ้งก่อนครับมันคือ laser beam นั่นเองฮะ นี่ครับมันคือ laser beam ฮะ เรียบร้อยครับเครื่องยิงเลเซอร์มันน่าจะพังเป็นที่เรียบร้อยครับลองยิงซ้ำอีกทีฮะ เอาละคราวนี้แกยิงข้าไม่ได้แล้ว ผมได้ทำลายคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เนี่ย laser beam มันก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้ว นี่ครับเขาบอกว่าภารกิจของเราคืออะไรให้สร้างเลเซอร์เอากรรมโอเคสร้างก็ได้ตอนแรกอาจจะไม่สร้างเนี่ย ในเมื่อแกสั่งมาอย่างนี้แล้วก็ข้าจำเป็นต้องสร้างสินะโอเคครับ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้เมื่อเขาสั่งให้เราสร้างครับเราก็ต้องสร้างฮะ ทำไมเขานิสัยไม่ดีเลยเนี่ยฮะไอ้พวกชอบบังคับขู่เข็นข้าละเกียดนัก เอาละครับทำลายนี่ทิ้งก่อนฮะ เอาละไว้ข้างบนแทนครับแล้วตรงนี้ฮะ ทำลายทิ้งครับ เอาละนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าสร้างอะไรของข้าเนี่ย ยิงขู่ไปก่อนดีกว่าฮะ โอ้โหเรียกว่ายิงไม่เข้านี่หว่านี่ไง แต่ไม่เป็นไรครับเฮ้ยเดี๋ยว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 คุณผู้ชมครับ มันมีมันมีเหมือนกัน มันแอบสร้างเลเซอร์ไว้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้แน่ๆเลยครับ โอ้โหเรียกว่า ฐานทัพเรานี่บูดเบี้ยวมากครับตอนนี้ โอ้โหดูมัน ดูมันซ้ำดูมันทำดูมันทำกับเราฮะ ผมนี่ยอมไม่ได้เลยนี่ไง เอาไปแดก โดนฐานทัพมันไหมน่ะ โดนปืนมันไหมไม่รู้ครับแต่ถ้าโดนปืนมันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากฮะถ้าไม่โดนเราก็ งานเข้าครับ เอาละครับ เราต้องมานั่งอัปเกรดใหม่แต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าปืนเราน่าจะยิงมันได้ก่อนฮะ มันเปิดมันเสียงเสียงมันเสียงมันตั้ง นี่ครับ เราพอจะเห็นแล้วฮะเราพอจะเห็นช่องทางแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้เจอแม่งยิงมาถึงกับช็อกเลย ไปไม่เป็นเลยกู เอาละโอ้โหงานเข้าแล้วครับคุณผู้ชมฮะยิงมันไม่โดนครับ ผมว่า ผมมีโอกาสเสียหายหลายแสนมากตอนนี้ สร้างปิดไว้ก่อนครับเออเพื่อความปลอดภัยฮะ แกต้องโดนทำลายจากด้านล่างพูดเลยเมื่อกี้เนี่ยเรายิงต่ำไปครับเมื่อยิงต่ำไปเนี่ย เขาจะยิงสวนเราได้ครับเปิดประตู เปิดประตู ยิง แหมเริ่มยิงไม่เข้าแล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้งานเข้าอะครับเราสร้างแบบนี้ไม่ได้ครับเราสร้างแบบนี้ไม่ได้ครับเสียหายฮะ เอางี้แทนฮะ มาลุ้นกันดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะว่าชัยชนะจะตกเป็นของฝ่ายไหน ครับเปิดประตูแล้วฮะ อ่าผมเห็นฐานมาเรียบร้อยครับ ถล่มแบบนี้ ฝ่ายผมเป็นฝ่ายชนะแน่นอนฮะ เอายิงอะไรของกูวะเนี่ย แต่เรายังไม่ทันสร้างเลเซอร์เลยครับถ้าเราสร้างเลเซอร์เนี่ยเราจะได้น้ำมันสองอันฮะ นี่ข้าต้องเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างเลเซอร์ขอสร้างเลเซอร์หน่อยนะ เก็บตังค์แป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยิงมันทิ้งเล่นๆไปก่อนฮะ อย่าสร้างขึ้นมาเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ชมฮะ งานจะเข้าเอาครับ อือหือเกือบไปแล้วไหมล่ะ เอาครับเมื่อมันเห็นจุดอ่อนของเราไปแล้วนะ เราต้องรีบสร้างเพื่อป้องกันอย่างเร่งด่วนครับตอนนี้ เอ๊ะมันยิงจากตรงไหนวะ คุณผู้ชมพอจะเห็นไหม หรือว่าผมเจอแล้วครับแม่งยิงจากตรงนี้เอง นี่ไงผมเจอมันแล้ว แกคิดจะเนียนใช่ไหมเอาละครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยครับผมเชื่อว่าอีกนัดเดียวครับมันต้องร่วงแน่นอนนะ ผมก็หาตั้งนานปืนใหญ่แกมาหลบอยู่นี่นี่เอง เอาละในเมื่อเรายิงปืนใหญ่มันได้แล้วครับคราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับแหมมันแอบไปสร้างซะด้านล่างเชียวอ่า ห้าพันแปด ห้าพันเก้า หกพัน เรียบร้อยครับคราวนี้แหละ แกเสร็จข้าละ เอาละครับ คราวนี้กับอ่ะ energy ไม่พอครับเราต้องรีบสร้างกังหันลมเพิ่มขึ้นนะ ขออนุญาตนะไอ้เจ้าฐานน้อยคอยรัก ขอสร้างค่อมหัวมันหน่อย เอ่อ ดูแล้วอันตรายยิ่งนักครับ แต่ไม่เป็นไรข้าเชื่อว่าแกทนไหว เอาละฮะ เป็นอย่างนี้แล้วก็ยิง เรียบร้อยครับถล่มมาอีกแล้วครับเรียกว่าเราเนี่ยทำลายจิตใจมันอย่าง ให้มันหัวใจล้มเหลวตายกันไปเลยครับอุตส่าห์สร้างขึ้นไปตั้งนานเรายิงร่วงหมดนะฮะโหดร้ายไหมอ่าบอกแล้วเป็นศัตรูกับข้าน่ะเจอเรื่องโหดร้ายทุกคนเอาล่ะเมื่อไหร่เลเซอร์ข้าจะเสร็จเนี่ยฮะข้าจะได้ปลิชีพพวกมัน มามามา ข้าจะยิงขู่ไปเรื่อยๆเออข้าจะยิงไปเรื่อยๆทรมานแกทีละนิดเหมือนการตัดขาตัดแขนแมลงสาบนั่นเองเอาละครับตอนนี้เราตัดอ่าเรียกว่าทรัพยากรของมันออกไปข้างหนึ่งแล้วฮะ จริงๆอยากจะตัดอีกข้างนะแต่ยิงไม่ถึงถ้ายิงเนี่ยน่าจะต้องทำลายฐานมันเลยฮะคุณผู้ชมครับพวกมันดื้อมากครับมันสร้างฐานต่อเติมขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งผมจะทำลายมันลงไปอีกครั้งหนึ่งฮะ <laughs> คราวนี้ป้อมเลเซอร์กูเสร็จแล้วมึงโดนกูแน่นอน ฟาบเผาให้ไหม้เกรียมครับ และเอา sniper ยิงซ้ำครับ นี่ไงเรียบร้อยครับจริงๆไม่ได้ตายเพราะ snipe นะโดนไฟเผา เอาล่ะเราเก็บได้สามหยดกันเลยทีเดียวฮะ เรียกว่าโหดมากโหดมาก มึงอาจจะชนะในศึกครั้งนี้แต่ไม่ใช่ว่ามึงจะชนะสงครามนี้เดี๋ยวกูกลับไปทำให้ประเทศกูแข็งแกร่งก่อนอย่างน้อยแกก็ทำอะไรบางอย่าง เอาละครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เราก็ ปลดล็อกใหม่แล้วครับปลดล็อกมาตลอดนะครับเรียกว่าแหล่งทรัพยากรชั้นดีเลยก็ว่าได้ครับที่ Eagle Empire นั้นได้ปลดไปก่อนเราครับคราวนี้เนี่ย ทั้ง Eagle Empire แล้วก็ทั้ง เจ้าหมีน้อยของเราเนี่ยได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอ๊ะเราสามารถเลือกเล่นฝั่งไหนก่อนก็ได้งั้นหรือ ไม่น่าใช่มั้งไหนเราลองเข้าของหมีบ้างดีกว่าครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราเข้าของ Eagle Empire ไปนะคราวนี้เรามาเข้าของหมีกัน
Making headlines tonight.
พาดหัวข่าวคืนนี้
Chatter on the airwaves suggests the Iron Bear Alliance has now located the Motherlode.
จากคลื่น ของพันธมิตร เหล่าหมีเหล็กนั้น พวกเขานั้นได้อยู่ที่มาเตอร์รอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเรา
We understand that the Iron Bear helicarrier has also now gone dark.
เข้าใจว่า ยานรบของเขา นั้นได้หาย จากไป จากแหล่ง ข่าวได้บอกว่าเจ้าพวกกองทัพ
Sources tell us the Dragon Army mobilized new divisions in an effort to take advantage of the seeming power vacuum.
มังกรนั้นได้รวบรวมกอง กำลังใหม่และพยายามใช้ประโยชน์จาก
With a desperate foe in the Iron Bear Alliance, the Dragon Army will need to use all their wits to claim their share.
พลังของสุญญากาศ และด้วยความสิ้น หวังของศัตรูคู่อริอย่างเจ้า หมี พวกกองทัพ มังกรทั้งหมดจึงได้ใช้พลังของเขา
We'll have more as the story develops.
เพื่อ เรียกร้อง ส่วนแบ่งของแหล่งพลังงานนั่นแหละเออตามนั้น เอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมอาจจะแปลงงงๆไปนิดนึงเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีแล้วกันเออจริงๆประโยคมันงงมากมันเป็นแบบประโยคทางการประโยคแบบแนวสงครามสงครามหน่อยประโยคข่าวหน่อยนะฮะโดยความที่ภาษาต่างประเทศ skill ผมต่ำเตี้ยเรียดินมากแต่ผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันพูดง่ายๆครับว่าเขาเนี่ย ฝ่ายมังกรเนี่ยได้เห็นว่าเจ้าพวกหมีเหล็กกับ Eagle Empire เนี่ยได้พบเจอ Mother Lord เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเจ้าหมีเหล็กเนี่ยก็ได้ไปตั้งรากฐานอยู่ที่ Mother Lord เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้เนี่ย ของ Eagle Empire นั้นก็ขาดการติดต่อไปส่วนเจ้าหมีเหล็กนั้นก็ได้หายไปจากวงโคจรเหมือนกันครับพูดง่ายๆว่าไม่มีใครสามารถติดต่อกันได้เลยครับคราวนี้ก็ถึงตาของเจ้าฝั่ง Dragon Army ครับเจ้ามังกรเนี่ยนะฮะ ก็ได้ออกโรงมาเพื่อจะ มาต้องการมีเอี่ยวกับสงครามครั้งนี้เพื่อที่เขาเนี่ยจะทำการยึด แหล่งน้ำมันแหล่งใหญ่ของเขาให้จงได้ครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ฟังเรื่องราวไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนั้นเชียร์ฝั่งไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่ามีคนยังอยากดูเกมนี้ต่อนะฮะคอมเมนต์บอกได้นะว่าอยากดูต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมจะได้รีบทำเกมนี้ต่อนะฮะยังไงก็ตามนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าไปเลยนะบายจ้า